สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็ได้พาเพื่อนทุกคนนะ มาที่สวนอีกที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งทุกๆคนที่ติดตามผมนะครับก็จะรู้ดีนะครับว่าที่ที่นี้นะครับผมปลูกถั่วอาซุกินะครับผม ซึ่งบรรยากาศเช้านี้นะครับผมที่บนดอยนะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับ ดูหมอกนะครับหมอกหนามากเลยทุกคนนี่ หมอกแทบที่จะมองเห็นในระยะประมาณ ไม่เกิน50เมตรนะทุกคน ถ้าไกลกว่านั้นมองไม่เห็นนะเพราะว่า หมอกมัน ทึบมากเลยนะครับแต่ว่าบรรยากาศสวยนะครับผม ซึ่ง วันนี้ผมก็ได้มาตักหญ้านะครับผม ตักหญ้าซื้อที่ตรงนี้นะครับผมก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ไม่ได้ทำนะฮะ แล้วก็มันทำให้ ยากอะไรพวกนี้นะครับผม ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับผม แล้วก็ ผมก็จะขุดบ่อน้ำไว้แบบนี้ครับบ่อน้ำใช้นะครับผม ใช้นะครับในการ ทำการเกษตรนะเพราะว่าที่ตรงนี้มันจะ อยู่ เหนือ ลำธารนะครับเพื่อทุกคนนี่ ก็จะพาชมนะครับ ซึ่งปีนี้ผมก็จะทำไม่หมดแล้วครับผม เพราะว่ามัน ด้านล่างนู่นผมทำไม่ไหวแล้วครับเพราะว่ามัน เป็นหญ้าที่ค่อนข้างที่จะโตแล้วนะครับผม ไม่ไหวนี่ครับบรรยากาศ ซึ่งผมก็ได้มาตักไว้นะครับ1 วัน 2 วันแล้วแหละครับ แต่ยังไม่ หมดนะครับผมนี่ ให้ชมบรรยากาศนะ นี่กระท่อมของเรานะครับสวยมากเลย ครับ ส่วนผมนะฮะวันนี้นะจะมาตักหญ้านะครับผมตักหญ้าก็ ถ้าฝน ตกก็จะเข้าไปหลบ เข้าไปพักในกระท่อมนะฮะ แต่ถ้าฝนไม่ตกก็ทำงานนะครับผม ส่วนน้องแจงก็มาช่วยผมนะครับ เอา หญ้าออกนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดู น้องแจนขยันมากเลยทุกคน เดี๋ยวไปทักทายนะ ทักทายน้องแจนกันหน่อย โอ้บรรยากาศสวยครับ ฮัลโหล นี่ ก็จะเอาหญ้าอะไรแบบนี้นะฮะ หญ้าแบบนี้ออกนะนี่
ใหญ่เลยจ้า
นี่ น้องแจมบ่นอะไรไม่รู้นะครับ บอกว่าอะไรไม่รู้นะครับ ไม่อยากให้ผมถ่าย แต่ผมก็จะถ่ายครับ <laughs> นี่ก็จะประมาณนี้ครับ รอบๆ กับบรรยากาศสดใส ประมาณนี้เลย นี่ครับ เดี๋ยวน้องแจนก็จะทำงานเรื่อยๆ นะ เพิ่งมาถึงนะเนี่ย
ไม่สั่นไม่ดู
นี่ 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 นี่ฮะ เขินกล้องครับ วันนี้ทำเป็นเขินกล้อง ทุกวันนี้ไม่เขิน
จบภายในเลยวะ
นี่บรรยากาศครับ บรรยากาศ ว้าว สดชื่น สดชื่น โอเค เดี๋ยวยังไงผมขอตัวไปทำงานก่อนนะฮะ ก็จะมีบรรยากาศเก็บให้ดูนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปทำงานแล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงนะทุกคน ผมก็ได้ทำแกงไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นต้มหมูนะครับผม กำลังเดือดได้ที่เลยนะครับนี่ นี่แล้วก็บรรยากาศตอนนี้นะครับผม ก็สามารถมองวิวเห็นได้แล้วนะครับผม เห็นวิวสวยงามเลยนะครับ ดูหุบเขาภูเขาอะไรพวกนี้ครับ สวยงามมากๆ เลยนะครับผม ว้าว นี่ครับผม ส่องมาทางนี้นะครับ นี่ บรรยากาศสุดยอดครับ แกงนะครับ แกงสำหรับเที่ยงนี้นะ มีพริกด้วย อันนี้ไม่เกี่ยว มีพริกด้วยนี่ คนนี้กินอร่อยไม่อร่อยไม่รู้ ทำหน้าบุกเลย
ลำแต๊ๆ ยำบ่ล้ำบ่เหลือ ดูเสร็จแล้วปอนทางเขาเลย
นี่เป็นพริกนะทุกคน นี่เป็นพริก เป็นหมู นี่ข้าวก็ห่อมาเองนะ โอเค บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยครับ มากินข้าว ลองชิมดู อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง นี่ เดี๋ยวมีเนื้อหมูด้วยเนี่ย โอ้ ควันไฟเยอะมากเลยครับ รสชาติหอมมากเลย ว้าว บรรยากาศโคตรดีเลยอะ นี่ฝนกำลังโปรยลงมาอีกแล้วนะทุกคน นี่บรรยากาศประมาณใกล้ๆ เกือบบ่ายโมงนะครับผม นี่ครับทุกคน ตัวนี้นะ บุ้งมีพิษนะครับผม เวลาเพื่อนๆ เห็นนะครับ อย่าไปแตะนะครับผม เพราะว่ามีพิษร้ายแรงมากเลยนะครับ เวลาโดนเข้าไปนะ จะแสบร้อนแล้วก็ทรมานมากๆ เลยนะครับ บางคนก็จะเกิดอาการแพ้ได้นะครับผม นี่ครับ วันก่อนผมเจอพิษไปนะครับ โอ้โห มือบวมมากเลยนะครับ นี่อันตรายมากเลยนี่ ลักษณะแบบนี้นะ จะมีขนแบบนี้นะทุกคน อย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะครับ พิษร้ายแรงครับ ตอนนี้บรรยากาศก็จะประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับผม 4 โมงครึ่งแล้ว แต่ว่างานยังไม่เสร็จนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณที่มันยังเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับผม อีกสักพักหนึ่งแล้วก็จะกลับบ้านนะครับผม นี่บรรยากาศ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น ทางนะครับผม ทางที่ผม ทำไว้นะครับใช้รถ ขุดนะครับผม ก็ถ้า มองไกลๆนะฮะ ทางตรงนี้ก็จะคล้ายๆเป็นเลข7เลยนะครับผม หมายเลข7นะครับ ซึ่งมันจะอ้อมมาตรงนี้นะ แต่ว่า ก็มีทางอื่นนะครับที่ ผมไปฝั่งนู้นครับ นี่ครับทุกคน จะเหลือบริเวณนี้นะครับผม ก็ประมาณ ความกว้างก็น่าจะอยู่ที่ น่าจะ20 เมตรนะครับผม20 เมตรนะฮะฝั่งนู้นน่าจะ กว้างหน่อยนะครับน่าจะอยู่ที่30 เมตรนะครับผม แต่ว่าหญ้ามันโตมากเลยนะครับ นี่ครับ ถนนที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะขุดอ้อมมาทางนี้นะครับ ขุดอ้อมมาทางนี้ แต่ว่าผมยังไม่เคลียร์นะ มัน รถแล้วนะครับผม นี่จะอ้อมมาทางนี้เลยทุกคนนี่ เดี๋ยวผมก็ ต้องตัดนะครับ พรุ่งนี้คนแล้วเสร็จนะทุกคน นี่บรรยากาศสวยงามเลยครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะทำให้เสร็จเลยนะครับผม โอเค บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้เลย นี่สวยงามจริงๆนะที่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศบนดอยนะ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมนะ ผมมีเวลาผมก็จะทำคลิปแบบสบายๆแบบนี้ให้ดูนะครับ เห็นไหมทุกคนบรรยากาศดีไหมครับนี่ วู้ฮู้ เดี๋ยว ที่ตรงนี้ติดตามกันยาวๆเลยนะครับผมตั้งแต่ มา เตรียมที่นะครับผม ปลูกนะครับผม แล้วก็จนถึงเก็บเกี่ยวเลยนะครับผม ก็คอยติดตามบรรยากาศแต่ละช่วงนะครับ บรรยากาศช่วงฤดูหนาวก็จะสวยเหมือนกันครับ ตรงนี้นะครับจะมีทะเลหมอกเต็มเลยนะครับผม ส่วนน้องแจนก็ยังไม่กลับนะครับผมก็ทำงานอยู่ แต่ว่าวันนี้ น้องเขาไม่อยากเข้ากล้องนะครับผม ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่าย โอเคนะยังไงเดี๋ยวผม ไปทำงานต่อนะทุกคน ตอนทำงานนี่ผมไม่ได้ ถ่ายผู้ชมได้ดูนะเพราะว่า มันก็ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับก็ ให้ดูบรรยากาศอะไรประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับผม 3
กลับแล้วนะ
ครับทุกคน วันนี้ผมก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีทุกๆ คนนะครับผม